สวัสดีครับผมทักทายกันนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามมันเข้ามานะครับใช้เครื่อง เอ่อสูบน้ำนะครับที่เป็นเครื่อง gx หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ลูกค้าสอบถามมานะแต่ก็ได้ตอบในคอมเมนต์แล้วแหละก็เลยว่าจะทำคลิปซะหน่อยนะครับ อาการก็คือ มีน้ำมันไหลลงเข้าไปในเครื่องนะครับดึงสตาร์ท หนัก ดึงหนักดึงแทบไม่ได้เลยประมาณนั้นนะครับ ก็คือ เขาอยากรู้ว่าจะมีวิธีแก้ยังไงน้ำมันมันถึงไหล ไหลไหลเข้าไปในเครื่องได้ยังไงนะครับ หลักๆเลยนะครับเรามาดูก่อนเนาะอันนี้ก็คืออธิบายคร่าวๆนะครับผมผิดถูกขออภัยเพื่อนช่างนะครับ ก็คือเนี่ยสายน้ำมันเนาะ มันจะมีสายน้ำมันเข้าเนี่ยนี่ครับ ให้ดูเห็นไหม ตรงนี้คือน้ำมันสายน้ำมันเข้า มันจะมีปิดมีเปิดนะครับ มีปิดมีเปิด ให้น้ำมันไหลเข้าไปนะครับ ให้น้ำมันไหลเข้าไปมันจะไหลเข้าไปเนี่ย มันจะมีรูน้อยๆนี่ที่เขาเจาะผ่านทะลุไปเนี่ย มันจะมีวาล์วไปเปิดทำอะไรของมันนี่แหละนะครับเขาก็ทำแบบมันนี้มันก็จะไหลเข้าไป ทีนี้มันก็จะไป อยู่ตรงนี้นะครับผม เนี่ย มันจะมีน็อตสองตัวนะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆก็คือ สาเหตุหลักมันก็คือ น้ำมันมันไหลลงตลอดนะครับ ไหลลงตลอด นะ คิดว่าน่าจะ ลืมปิดนะครับ ถ้าปิดก็ได้นะก็คือ ปิดน้ำมันถ้าตัวนี้มันวาล์วดีน้ำมันก็ไม่ไหลเข้าแล้วนะครับ ก็แนะนำนะถ้าใช้งานเสร็จก็ควรจะปิด ปิดตัวนี้ไว้ด้วยถ้าไม่ปิดเดี๋ยว ก๊อกตัวนี้ไม่ดีนะครับน้ำมันมันก็จะไหลเข้าตลอดนะครับล้นตลอดออก ก็เกิดปัญหาได้นะครับ มันมีสองล็อตอยู่สองตัวนะครับใต้ คาบูนี่แหละนะครับ น็อตตัวนี้นะครับเขาเอาไว้เปิดนะครับเปิดดูว่าน้ำมันมัน ไหลมาไหมนะครับก่อนสตาร์ทเครื่องบางครั้งสตาร์ทเครื่องไม่ติดนะครับเรามาเปิดตัวนี้ เปิดแล้วน้ำมันไม่ออกนี่ก็ แสดงว่า น้ำมันไม่ลงนะครับอาจจะมีปัญหา ติดขัด ทางเดินทางเดินน้ำมันไม่ดีนะสกปรกอาจจะต้องถอดตัวนี้มาล้างนะครับ เนี่ยมันจะมีน็อตเบอร์สิบคล้ายตรงนี้เลยนะครับ คาบู พวก กี หนึ่งหกศูนย์ สองศูนย์ สองร้อยเนี่ย อย่าลืมนะมันจะมีปะเก็นนะครับ เห็นไหม มันจะมีปะเก็นอยู่ สีแดงเนี่ย นะครับขยับนิดนึงนะฮะ เนี่ยมันก็จะมีซีลมีถ้วยนะครับ อันนี้นะครับสาเหตุมันเลยเนี่ยเห็นไหม น้ำมันมันจะวิ่งมาเนี่ย เห็นไหมผมก็มองไปน้ำมันมันจะเข้าเข้ารูนี้ใช่ไหมเข้ารูนี้ออกมาผ่านวาล์วตัวนี้ แล้วมันจะมีท่อน้อยๆแล้ววิ่งมาเนี่ยวิ่งมาหารูเนี่ย นี่ท่อที่เขาเอาไอ้ เม็ดลูกปืนอะไรอุดไว้มันจะวิ่งเข้ามาเนี่ยมันจะมีเข็มเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเข็มน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกให้ดู เนี่ยมันจะมีสลักตรงนี้เนาะ ครับผม แล้วก็มันมีเข็มเนี่ยตัวนี้ นะครับ เข็มตัวนี้แหละนะครับเข็มน้ำมันเนี่ยแหละ มันจะมีรูน้อยๆอยู่ข้างในเห็นไหมฮะเนี่ยมีรูเนี่ย เข็มตัวนี้ปลายตัวนี้มันจะเป็นลูกยางนะ เป็นยางนิ่มๆนะครับ พอมันมี น้ำมันนะครับ สมมติว่าน้ำมันมันไหลลงแล้วปุ๊บนะ ไหลลงแล้วนะครับตัวนี้มันอุดไม่อยู่ครับทีนี้เนี่ย มันอุดไม่อยู่นะครับ มันอุดมันอุดไม่อยู่น้ำมันก็จะไหลตลอดนะครับพอไหลไหลไหล ไหลตลอดไหลไปเรื่อยๆมันไหลแบบมันล้นทีนี้ มันไหลมันปิดไม่อยู่เพราะว่าก๊อกน้ำมันมันอยู่สูงไอ้ถังน้ำมันมันอยู่สูงไง กฎมันก็คือตามแรงโน้มถ่วงโลกแหละจากสูงไหลลงต่ำนะมันก็จะไหลล้น ล้นขึ้นมานะครับล้นขึ้นมาตรงช่องเนี่ย ตรงช่องเนี่ยนะนะน้อยๆเนี่ย นะครับ พอล้นขึ้นมามันก็ล้นเข้าคาบูล้นเข้าไป นะ ไปทางผ่าน ไอ ดี ไอเสีย นะครับ มันไม่เข้าไอเสียมันเข้า ไอ ดี ก่อนนะ นะครับ เนี่ย สาเหตุหนึ่งนะครับผม แล้วทีนี้ อ่าถ้าเกิดวาล์วนะครับวาล์ว ไอ ดี นะมันปิดสนิทนะมันปิดสนิท มันก็จะมีช่วงเล็ดลอดนะครับ นั่นคือสาเหตุหนึ่งว่าอาจจะหลอดวาล์วหลวมนะครับ มันอาจจะลอดเข้าไปนะ ผ่านทางไอวาล์ว ไอ ดี นั่นแหละ มันหาวิธีเข้าจนได้แหละเพราะว่าน้ำมันมันซึมไปเรื่อยนะครับผม ก็นี่นะให้ทุกท่านนะตรวจเช็คตรงนี้เลยนะครับตรวจเช็ค ตรงนี้นะ ผมวางไว้ในแล้วนะลืม วิธีประกอบนะครับวิธีประกอบก็คือให้ท่าน ถอดมายังไงก็ใส่คืนไปอย่างนั้นนะครับเนี่ย มันจะมี มีเขาเรียกมีติ่งมีเงี้ยงอยู่เลย สอดมันเข้าไปตรงนี้นะครับ ตอนใส่แล้วก็ใส่ตรงนี้ก่อนนะ ใส่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ เอาลงไปในรูนะ ลงไปในรูแล้วก็ ประคองไว้นิดนึงนะครับแล้วก็อีกอันนึงเอา นี่สลัก สลักก็ขัดไว้ตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ นะฮะ ทุกอย่างเกิดจากการเรียนรู้การ ปฏิบัตินะครับปฏิบัติ อาจจะทดสอบทำนะครับ บางครั้งอาจจะ ไม่เคยทำแต่ว่าถ้าลองเรียนรู้ที่จะทำนะครับ ถ้าได้ผลแล้วมันจะเกิดความภูมิใจนะครับมันจะเกิดความภูมิใจเออ มันก็แค่นี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องยกไปหาช่างนะ เนี่ย ส่วนตัวนี้ก็นะครับมันมีลูกยางอยู่เนาะ ลูกยางมันต้องลงร่องเลยตัวนี้นะกดให้มันลงร่องหน่อยแล้วก็ ปิดนะครับตอนปิดก็จำ นะว่ามันหัดมันไอตัวนี้มัน มันหมุนไปทางไหนนะเวลาใส่เวลาเราลื้อ นะครับมันจะได้ ตรวจซ่อมเช็คได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ วิธีการ แก้ไขอีกวิธีหนึ่งนะครับในการแก้ปัญหา น้ำมันเข้า เครื่องยนต์นะครับพอเข้าไปมากๆมันไม่มีแรงอัดทีนี้น้ำมันมันเข้าไปผสมน้ำมันเครื่อง เข้าไปผสมทุกอย่าง แล้วก็ มันเต็มมันล้นนะเวลาสตาร์ทมันก็ดึงยากดึงไม่ได้เลยนะครับผมประมาณนี้อาการเหมือนกับว่า บางครั้งเรามองดูว่ามันเหมือนลูกสูบติดนะครับมันลูกสูบติดแต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าดึงสตาร์ทแล้วถ้ามันติดมันก็จะปุ๊บเหมือน มียิงนะมีอาจจะยิงประกายไฟออกทาง ท่อไอดีปากไอดีตึ๊บประมาณนั้นนะเพราะว่ามันมีน้ำมันเบนซินอยู่ข้างในนะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับ ปิดนะครับปิดก็คือนี่ลูกศรมันก็ชี้บอกไว้แล้ว ปิดก็คือปิดก็คือดันปิดไว้นะครับ กันไว้ก่อนแหละนะ ว่าส่วนมากตัวนี้มันก็ มีเสียอยู่แต่มาไม่ค่อยเยอะ ก็คือเราปิดเลิกใช้งานก็คือปิดมันก็ช่วย save ได้ระดับหนึ่ง นะ จะใช้งานก็คือค่อยเปิดก็ได้นะครับมันจะทำให้น้ำมันนะ ไม่ล้นนะครับไม่เข้าห้องเครื่องเท่าไหร่นะ ตัวนี้ถ้าล้างไม่หายแก้ไม่หายนะครับมันก็ต้อง อาจจะได้ เปลี่ยนใหม่นะครับบูตัวนี้ก็ไม่แพงครับตาม Lazada แอปออนไลน์นี่ก็ถูกนะครับไม่แพงนะ ซื้อมาเปลี่ยนก็ได้ โอเคนะครับพอเป็นแนวทางนะครับ ก็คือเกิดจาก เข็มตัวนั้นแหละมันสกปรกนะครับผมมันสกปรกมันปิดไม่อยู่นะ พอปิดไม่อยู่นะแล้วก็มีการล้างล้างทำความสะอาด นะครับผมอาจจะใช้ นะ ใช้ไม้แหลมๆนะครับไม้ลูกชิ้นเนี่ย นะครับ ถ้ามันสกปรกมากนะ อาจจะใช้ไม้แหลมๆเราดึงเข็มเร่งออก อ่าหรือคัตเติ้ลบัตนะครับ
เดี๋ยวมันตัด
จุ่มน้ำมันเบนซินหมุนหมุนหมุนค่อยๆหมุนให้หน้า paper ตรงรูเนี่ย มันปิดสนิทนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่อยู่นะ อาจจะต้องมีการดัด
เดี๋ยวยังก่อน
ดัดลูกลอยนะครับ
ไปยิ่ง
ดัดลูกลอยคือดัดลงมาอย่างนี้ เพื่อให้มันเพื่อให้มันกดน้ำมันเพื่อให้มันอยู่นะ แต่เขาทำมาก็ทำมาดีแล้วลูกลอยมันจะ องศามันก็ประมาณนี้ แต่ถ้ามันอยู่จริงเราก็อาจจะต้องมีดัดขาขึ้นข้างบนอีกนิดนึงนะครับ ดัดเยอะไม่ดีนะ อัตราการเร่งมันจะ มันจะไม่ดีนะครับ
ยังข้างแม่คุณ ขับรถ
อะไรนะงงแล้ว
มึงข้างนะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ต่อไปขาครับสั้น